สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขารักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับการต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับวันนี้นะครับก็มาต่อนกกับ ทีมงานชุดใหญ่นะครับด้วยกันนะครับวันนี้ก็นำทีมงานจากเขาสวนกวางนะครับทีมผมมาด้วยกันสามคนก็คือมีพ่อบัตรมีเซนเม็ด นะครับนะแล้วก็ ตอนนี้ก็ใส่นกกันนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ไปรวบรวมนะครับรวบรวมกัน ทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวรอครับว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้จะมีใครหมานอะไรยังไงบ้างนะครับชมนะครับ
ครับก็ นะครับเจ้าสองก็ เงียบไปนานแล้วครับพี่น้องนะครับไม่ทราบว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า <laughs> นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นนกนะครับบิน เข้าไปคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ผวา นะครับบ้านผมเรียกว่าเสด็จออก ครับ <laughs> เป็นตกใจอะไร นะครับแล้วเจ้าสองก็เงียบไปด้วยนะครับก็เลยไม่รู้ว่า อ่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องว่า จะมีอะไรหรือเปล่านะครับทำไมนกมันตื่นนะครับ มันบินไปจับปลายมันก็บินเหมือนแบบตกใจแล้วครับวิ่ง บินขึ้นอย่างเงี้ยครับ อ่ะมาใส่ ต้นเดิมนะครับต้นเดิมต้นที่เจ้าสองมาครั้งที่แล้วโอ้บินออกแล้วครับตัวหนึ่ง ครับนะ เจ้าสองได้ ตัวที่สองนะครับต้นที่ได้ที่สองตัวที่สองนั่นนะครับก็เรามาใส่อีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ฮะแต่ว่ามัน ก็เงียบไปนานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้อง ว่าจะ ใช่หรือเปล่า ฮะ ยังไงเนาะ ครับต้นมันหนาครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่เอาขึ้นกว่าจะขึ้นได้ นะครับก็ต้องใช้เวลา เอ้า ติดแล้วครับพี่น้องติดแล้วครับ ติดแล้วครับผม แต่ว่า <laughs> จะเป็นนกอะไร โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับขนกระจุยกระจายนะครับ อ่า แต่ดูแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่นกเขา <laughs> เดี๋ยวลงมาดูครับมันจะเป็นยังไงนะครับครับพี่น้องครับก็ จัดแล้วครับเจ้าสองนะครับผม <laughs> แต่เป็นนกพงเทพนะครับ <laughs> นกพงเทพกระโดนชำนาญนะครับก็คือนกเขาไฟนั่นเอง นะครับโอ้ย นะครับนึกว่าอะไรนะครับว่าอยู่นกเจ้าสองทำไมมันคูแล้วก็เงียบไป เงียบนานแล้วนะครับก็เลยมาดูครับก็นึกว่านกเขา ใหญ่นะครับ <laughs> ตัวแรกครับผม เอ้าไม่เป็นไรครับพี่น้องเดี๋ยว ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ปล่อยนะครับคืนสู่ธรรมชาติ นะครับเพราะว่านกเขาไฟนี้ก็เป็นนก สัตว์ป่าคุ้มครองนะครับเราก็จะ เอาคืนสู่ธรรมชาตินะครับไม่เอานะครับผม เอาปล่อยแล้วครับพี่น้อง ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับผมเซียนเม็ดนะครับทีมงานของซุนกวาง นะครับจัดแล้วนะครับ
ไล่ข้อไปเสียบุ
อ่ะเอาเซียนเม็ดผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงหมานแล้วเซียนเม็ด
ครับ
เอ้าลืมเอาอะไรคอมาด้วย
สงสัยมัน
หลายคน
ฮะ
มันไทยขนมันไทยขนครับมันทันได้ออก
<laughs> โอ้มาแล้วครับเป็นนกเด็กเนาะเซียนเซียนเม็ด
ครับ
ฮะ อ่าต้นนี้ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับต้นนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดก็ไม่พลาดจริงๆแต่ก็ยังดีก็ได้ได้ลูกมัน
ครับ
อ่าก็ถือว่าหมานแล้วครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นริ้วตันคู่อ้างตลอดครับ
<laughs> ฮะตอนนี้ก็ ทีมงานเราก็ นำก่อนแล้วเนาะของผมได้ของปลอมไปตัวหนึ่ง
ของแท้คือกันแต่ว่าตัวนั้นเป็นอ่างคู่อ่างกันอ่างเหียกอ่าง
<laughs> เออ <laughs> ครับเอ้า คนป่ามาจากไหนเนาะนี่เนาะฮะ ไอ้วัดหิวข้าวหรือยังวัด
หมูแล้ว
เอ้าพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไง
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงได้ได้เอาเทปมาด้วยไหม
เอามา ตัวหนึ่งมา
<laughs> ไปขโมยแตงโมจากไหนเรามานี่ ฮะ
หลังรถ
หลังรถดิโอ้เป็นไงหมานหรือยังนี่ อ่า
ไม่อาบน้ำ
อ่า โอ้ นะครับเอ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักหน่อยเราก็คงจะไปทานข้าวแล้วเนาะ อ่าทีมงานเราก็ ตอนนี้ก็ นำอยู่สองแต้มอยู่นะครับอันหนึ่งของจริงอันหนึ่ง อ่าห้าสิบห้าสิบ <laughs> ปีกแดง นกเป็นนกแก่ป่า
อ่างเหียกอ่าง
เออ ครูอ่างนะครับขันขันก็อ่างเรียกก็อ่างแล้วก็ครูอ่างอีกนะครับผมเอาเดี๋ยวไงรอลุ้นอยู่เนาะสินเม็ดเนาะ
จงไปสักพักครับเจ้าเก่งมาแล้วครับ
ครับ ครับก็ได้เวลานะครับทานข้าวเที่ยงแล้วครับโอ้ช่างต่อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้หายหน้าหายตา
ครับ
อ่าเป็นศิษย์หลวงพ่อวัดไหนนี่
เอ่อหลวงปู่ทองมาครับเอ้อถาวโร
โอ เอ้า ปากไปโดนอะไรมานี่
บุเศร้านี่ฮิตเยียถือครับ
โอ้โหอันตรายอันตรายนะให้ระมัดระวังเนาะเห็นของพ่อบัตรไม่ขาดเลย
ครับ เขาว่าเหยียบอ่ะ อืมของผมพอดีมีตะกรุดทน <laughs>
นะครับ อ่า มีของดี <laughs> ครับ
โอ้ย
เออโอ้
เสียวเสียวครับ
ดีดีครับอีกหนึ่งท่านครับผมช่างมันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงทำไงนี่ทำอะไรนี่ครับ
ก้อยปลาครับก้อยปลา
โอ้
ก้อยปลาสูตรบ้านๆกำลังคั้นมะนาวบีบปั้น
ก้อยปลานะครับผม อ่า นี่ครับวันนี้เจ้าภาพนะครับนี่ครับปตทน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพ่อวันนี้เต็มที่ไหมวันนี้
วันนี้ วันนี้ทีมงานทีมงานนกเขาตาฝั่งพอง
อ่า ครับ
มาแสดงความ ดีใจกับ พ่อสอทอน้อย
ผมยังไงก็
ครับผม
ครับครับ
ถ้ามาแถวน้ำพองได้เนาะโทรสอบถามได้
ครับผม ครับเทศบาลตำบลน้ำพอง
มีปัญหาอะไร ครับผมอันนี้คือเจ้าภาพ
ครับผม แวะกินกินกาแฟกาแฟได้
ครับผม
ครับ
อ่าและอีกหลายท่านเลยนะครับวันนี้นะครับโอ้นี่ใครเนาะนี่คุณคุณเพิ่งไปถ่ายโอ้เสียดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> นึกว่าใครเอ่อเป็นไงหมานหรือยังวันนี้
ยังเลยครับ
รู้สึกว่านกต่อยากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วเนาะ
ครับครับใช่ครับ
อ่า
มาวนดูเนาะ
เออแถวนี้เรามาเล่นบ่อย
ครับมาบ่อยครับ
นะครับ นะครับ
เริ่มต่อยาก
แล้วก็นี่ครับช่างเล็กครับผมสวัสดีครับเป็นไง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้หมาหรือยังวันนี้
วันนี้เข้าสองรอบสามรอบสง
ไม่เหยียบ
สงสัยมันจะจำไปคนต่อได้แล้ว เออเออ
<laughs> เออ อาทิตย์ที่แล้วก็มาตรงนี้แหละเนาะครับผม
ทีมงาน ครับ ไอ้ทีมงานเห็นบอกว่าไปขึ้นหลายรอบแล้วไอ้อย่างพี่สอทอก็ใส่อย่างไอ้
ครับ อ่า
เซียนวันก็ใส่อย่างเงี้ยไอ้แล้วก็ปาโดนก็ใส่
ครับผม เออยังมีอีกไหมนี่ยังมีทีมงานเรายังเหลือเยอะอยู่เนาะ
มันยังจะขอลายเซ็นมันบอกว่าโคยางมันจะขอลายเซ็นแล้วไอ้นกเฉลยนกป่า
<laughs> ครับผมเดี๋ยวไปดูต่อไปครับผมเอ้าพ่อยามผมสวัสดีครับ
ครับ
เอ้าเป็นไงวันนี้ ลมอะไรพัดมาวันนี้ <laughs> ตอนบ่ายนี่จะหายไหมนี่หายเหมือนเดิม <laughs> ครับโอ้หนุนครับอยู่ข้างในหนุนเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับผม ก็เป็นยังไงเอานี่ใครน้อเดินมานี่เอ้าเซียนใหญ่เอ้าอาจารย์ดนสวัสดีครับผมเป็นไงครับสบายดี
ครับครับสวัสดี
เริ่มแล้วใช่ไหมโอ้ได้บรรยากาศดีเนาะบรรยากาศป่าไผ่เลยนึกว่าอยู่ประเทศจีน
กำลังกำลัง สุดยอด
<laughs> สักหน่อยก็บินเกาะต้นไม้เหมือน หนังจีนใช่ไหม
ครับผม
ครับครับโอ้ อาจารย์ใหญ่มาซุ่มอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้นี่ครับเยอะเลยครับตาสารวัตรครับผมสวัสดีครับ อ้าวไข่น้อนี่
อ้าว
อ้าวตาใสโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
เป็นไง วันนี้หมานหรือยังนี่เหยียบหรือยังนก
ยังยัง
โอ้ย นะครับโอ้อากาศอากาศดีเนาะแถวนี้เนาะ ในร่มนี่เย็นเลยนะครับ พี่น้องนะเอ้า
ขั้นบ่เนาะบาดนี้หมดขั้นสิมาก
ไหนว่าทำนาเซียนสดใสเซียนสดใสสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับผม
โอ้กำลังหาข้าวเนาะ
เคกเคกมาตัวเวลามวน
ครับครับอ่าครับนี่ครับอีกหนึ่งท่านนาเบ้ครับผมนาเบ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนั้นเห็นว่าหมานตัวหนึ่ง
เออ ได้ตัวหนึ่งครับ
โอ้โหสุกสีดา
วันวันนี้ก็จะได้ครับ
วันนี้ก็จะจัดอีกเนาะ
มามาเข้ามาเข้ามา
เออมัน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 
แต่ว่าลิ้นยังไม่ค่อยพันเท่าไหร่
บอครับ
เกี่ยวจักเบิดกันบ่
อ่า
พ่อแล้วมื้อนี้
<laughs> เดี๋ยวทักทายเซียนท่านต่อไปครับเอ้า ช่างโกครับผมช่างโกสวัสดีครับ
ครับ
เอ้าเป็นไงเห็นว่าไปหาหมอ
โอ้
ฉีดยาสามเข็มเลยใช่ไหม
ครับผม
เป็นอะไรเขาสรุปว่ายังไงตอนนกไม่ค่อยหมานใช่ไหมเขาบอก
ครับผม
เอาลงกันแล้วแล้วเป็นไรเนี่ยยัง
อ่าเอาเดี๋ยวไปหาเอ้าเซียนใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับนี่ พลาดไม่ได้เลย
ออมปลาไหลสูตรสอทอ
นะครับ เอาตาตุนสวัสดีครับผม
ครับครับผม
กี่ต่อวันนี้ถามหน่อย
มาสาม
สามเหมือนเดิม
อ่า
เอาหมานหมานหรือยัง
จัดแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ฮะ
จัดแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ตาตุนจัดแล้ว
อ่า
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเฉลยนะครับ อ่าเอาแล้วครับพี่น้องท่านสารวัตรครับผมอีกครั้งหนึ่งครับเป็นไงครับวันนี้มากี่ต่อครับนี่มัน
เอามาไล่สามตัว
สามต่อโอ้
ครับมาไล่มัน ไม่ได้ออกโดนมันดีเริ่มเลยเอามาไล่ครับ
โอ้
ครับครับครับก็
อะไร
ผมขี่รถเข้ามาก็นึกว่าหลักอะไรเขามาสร้างแถวนี้ <laughs> นะครับเต็มไปหมดเลยครับดำเขียวดำเขียวเขียวเต็มไปหมดเลย
โอ้มือนี้ทีม ทีมนัดทีมงานไปชุดใหญ่เลยมือนี้
นะ ครับชุดใหญ่จริงๆนะครับเอ้าเดี๋ยวก็จะได้เวลา
ครับ ครับ
ทานข้าวแล้วครับนุ่นครับกำลัง
มามาเข้ามาเข้ามาเนี่ย
รวมกัน นะเดี๋ยวไปดูเฉลยของตาตุนนะครับโอ้หมานก่อนเพื่อนเลย
นั่นได้หอยอยู่นี่
ครับนะ ฮะ สารวัตรตาสารวัตรเป็นนกตัวเมียว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะใช่ไหมครับเออ จับดูแล้วเป็นไงท่านสารวัตรห่างเลยใช่ไหมครับ อ่าเพราะว่า <laughs> แถวนี้คือต่อได้เยอะมากนะครับตัวผู้เอาไปเยอะแล้วทีนี้ตัวเมียคงจะหาคู่เนาะ ตาตุ่นก็เลี้ยงเหมือนเดิมอะเนาะตาตุ่นเนาะ
เออ
จะผู้หรือเมีย
เลี้ยงไว้ถ้าผู้เขา มัก
เออเผื่อเขาเอาไปเพาะเนาะ
ยัดใช่ไหมครับพอดี
โอ้ช่างโกต้องกินข้าวก่อนไม่งั้นเบาหวานขึ้น
ทีไปมันเขาโอนเงินผิด
<laughs> เอา
เราเรารู้
เอาใครถืออะไรมาอีกนี่มาจากไหนอีกนี่ อ่าตานู่นนู่นทางนู้นครับทางนู้นครับอ่าเขามาอะไรฉีดยารับจ้างฉีดยาฝั่งนู้นครับ เอาอีกแล้วใครไหมครับ ถือขวดอีกแล้วครับผมโอ้ย เอาเชนเม็ดเป็นไงวันนี้ ตกใจยังแนะนำตัวหรือยัง ฮะ <laughs> เจอแล้วพี่เชนเม็ดไม่เคยมาสักทีอ่ะเอาก็ถือว่าเดี๋ยวมารู้จักกับ อ่าเซียนใหญ่นะครับปรมาจารย์นะครับได้หลายท่านนะครับผมวันนี้ นะครับนี่เอาไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับทานข้าวก่อนนะครับไม่รู้ว่าทักครบเรียงนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูเอา
อังโก ผมเอาเจ้าของปลอมมาไหม ก็เลยบ่ได้ รุ่งไล่น้ำเพิ่นเลย
เอาละครับพี่น้องครับก็ กินข้าวอิ่มก็พ่อสอทอก็แจกเจลนะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับผมเนี่ยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละครับ เนาะ ก็แยกย้ายกันไปหลายเซียนแล้วครับตอนนี้นะครับเพราะว่าทิ้งนกไว้นะครับอ่า เซียนนิดก็เป็นไงนิดมีคนโทรมาถามอยู่เนาะ
ครับก็มีอยู่ครับ
อ่า
แต่อยากให้ส่งครับ
มันส่งไม่เป็นมันไกลใช่ไหมไกลด้วยเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยหาลู่ทางเอาแล้วกันนะครับก็ นี่นะครับเหลือประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่าก็เป็นห่วงนกกันนะครับทีมงานผมก็เอานกลงมาหมดแล้วนะครับ อยู่หลังรถนะครับก็เลยไม่ได้พะวงสักเท่าไหร่นะครับเป็นไงเซนเม็ดวันนี้โอเคไหมได้มาเจอทีมงานชุดใหญ่
เอาอันนี้สร้างนี่
นะกับข้าวไปไง
แก็บอยู่ครับ
อร่อยเนาะ
อาจารย์ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเฮ็ดเนี่ยครับ
ฮะ เอาอันนี้ของช่างวัน อยากได้ไหม
บ่
ฮะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่สายปีนใช่ไหมอ่า
โอ้กันได้ไพ่ปะเนี่ยสองหน้าปีนอาจารย์คิดเบิ่งดูมันเป็นจังได๋ปะนี่เชี่ยไม่หลาย
ครับอ่า นี่นะครับทีมงานก็แยกย้ายแล้วพี่น้องมาที่เดิมนะครับ อ่าเซียนสดใสก็ เป็นยังไงต่อสองหนึ่งก็ยังได้อยู่เนาะว่าออกทีหลังเพื่อน
แชมป์เหมือนเดิม นะประจำ โอ้แซ่บกินเขา
สองทาง
เนาะอร่อยวันนี้ครับผมสุดยอดเลย
กินข้าวปลาแมนแมนแมน นี่ละ
โอ้
ทีมงานมัน
ตุ่มห้อมกันแบบนี้
ผมได้ของ
มาเยอะ
ละสุดยอดหายากครับ
มุงไป
ครับ
ทีมเนี่ย
ที่นึงไหมครับผมไม่ได้สองทางไปแล้วผม
แต่ว่าก็อย่าลืมเจลล้างมือเนาะเจลล้างมือนะครับ
ผมมาแต่มือเลยเนาะ
ช่วงนี้นะครับห่างๆนะครับ
ท่านสอทอหน่อยบริการ
ก็ต้องนี่ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อสทวันนี้ที่เป็นเจ้าภาพนะครับอ่าทั้งเจลทั้ง
มาล้างมือแล้วนอนนี่บัดนี้
อ่าหน้ากาก อนามัยนะครับวันนี้แจกให้ทุกคนเลยนะครับ
เออสุดยอดสุดยอด
ทีมทีมงานทีมงานมาแสดงความยินดีกับ
นี่ ครับ
กับพ่อสทน้อย
ครับโอ้วันนี้ล้างมือหรืออาบเลยดิ <laughs> อาบเลยเนาะครับผมเอา
ปันนี้ละ
เออ
อนกเขาตะพังพอง
ก็ประมาณนี้ครับก็จะแยกย้ายแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อสทน้อยนะครับที่ อ่าเป็นอาหารมื้อเที่ยงให้วันนี้นะครับก็จะ พยายาม อ่ารวมตัวกันแบบนี้บ่อยๆนะครับอ่า
โอ้กับเขาหลาย ผู้เฒ่าห่อให้ผู้เฒ่า
เหลือเยอะเลยเนาะครับตาตุนตาใสก็
ครับเอา
อยู่นู่นก็ยัง
เอาให้ เอาให้คุณตาไปไปกลับไปกินบ้าน
ครับครับเอ้าสามคนนี้ทำอะไรเนาะนี่
นี่บ่อยู่บ้าน
นะทำอะไรเนาะพากันมุงอะไรนี่
ป้อนป้อนเม่นนี่ครับป้อนเม่นนี่
ฮะ อ๋อได้เพิ่งได้ของดีใช่ไหม
ป้อนนกครับป้อนนก ป้อนนกน้อยครับ
ฮะ
ป้อนนกน้อย
อาจารย์รู้ว่านกหยังนี่ครับ
โอ้นกคุ้ม
โมแมนนกขุม
<laughs> โอ้ลูกนะครับโอ้ ได้ได้กี่วันแล้วครับเนี่ยหรือเพิ่งได้
โอ้อาจจะเอามามื้อนี้แหละครับ
โอ้เพิ่งได้
จับเอาอยู่ป่าว่าหั่นแหละครับ
เพิ่งได้วันนี้เลย
ครับ
ครับ อืมลูกสามตัวนะพี่น้อง ฮะก็ว่ากันไปลองเลี้ยงดูเคยเลี้ยงสักครั้งหรือยังครับนี่
ครับเคยแล้วครับ
เคยแล้วเนาะ
ครับ
โอ
รอดอ้ยู่ครับ
รอดไหม
รอด
รอดทุกตัว
ครับไปเอาไก่น้อยใส่ครับบัดมื้อแลง
ครับ ฮะ
ไก่น้อย ไก่ลูกเกียบไหมครับ
เอาใส่กัน
ครับ
เอายังไง
ให้ตัวนั้นพากินเงียครับ
โอ้วิธีเลี้ยง
ครับ
เอาให้ลูกไก่พาอาหารอาหาร
ครับผม
อืม
สามตัว สามศูนย์
อ่าครับโอเคโอเคครับผมนี่
บนล่างจัดไป
ตอนนี้
พญานาค
กำลังป้อนนะครับป้อน
ผมว่านี่พญานาคเขาตารางบ้านเขาไหมบ้านนี่ไหม
ลูกนกนะครับเอาไหนเป็นยังไงลองป้อนให้ดูนะครับ
มันกินหมูครับ
อยู่บ้านผม
อืมไม่ใช่มันอิ่มเลยเหรอ
ครับ
บ้าน
ครับ
ดีใส่คือยังพอมันนี่แหละครับ
เลขที่หนึ่งศูนย์สามไหม
อืมครับนี่ครับ ลูกนกคุ้มนะครับ
ไก่รถ
มันไต่น้ำขี้ดินไปนะ
อืมเอา ก็ว่ากันไปสำหรับสายเลี้ยงนะครับ
ลางคนกับว่า
เอา
เลี้ยงครับสายเลี้ยง
พญานาคลางคนกับว่า
ก็จะ อ่าคงจะนู่นนะครับไปแล้วครับหลายคนไป
คนโมโหอันคนว่า อันคนเคยเห็นเขาว่าพญานาค
อ่าดูนกตัวเองแล้วนะครับ
อันคนโม
พ่อยามไงพ่อยามนี่สักหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็กลับบ้านนะครับเออ
โอ้อยู่แหม่
เออมันก็อยู่นั่นแหละอ่า
มันจะมันตกกันดอก
ครับผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับแยกย้ายไป อ่าดูนกก่อนนะครับไปใส่นกนะครับเอาว่าตอนนี้ครับสวัสดีครับเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่ามันแยกย้ายกันเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับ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 เดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยมา
ครับ
ค่ำๆค่อยมาสรุปคลิป วันนี้อยู่ด้วยกัน
เออ
ผมว่าอยู่อยู่อยู่จนค่ำ
ครับครับครับว่างแล้ววันนี้ไม่ได้อยู่เวรนะครับผมเอ้ายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดินทางไปใส่นกก่อนนะครับ
ครับครับครับ ครับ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 
เอ้าทีมงานผมหายไปได้หมดเนาะนี่ อ่าช่างบัตรไม่เห็นแล้วช่างบัตรอ่ะไปเชนเม็ดเราเดินทางไปใส่นก
ไปแล้วบ่
ไป เอา ตาใสเดี๋ยวไปใส่นกก่อนนะตาใส
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะอ่าเพราะว่า
อ่า เอาไป
ช่วงนี้ก็เป็นธรรมดาอ่ามันต้องแยกย้ายกันไปดูนกกับใส่นกนะครับทีมงานก็
ธรรมดาหาใคร อืมเอา
อ่าแยกย้ายแล้วตอนนี้นะครับไปหลายคนแล้วนะครับ
ไปไปขอให้มีความสุขความเจริญ
ครับเอาตาตุนอู้นะครับตาตุนกำลัง อ่าห่อเอาของกลับบ้านนะครับเนาะ
เออ
ตาตุนเดี๋ยวขออนุญาตไปใส่นกก่อนเนาะ
เออเออไปไปไปโชคดีโชคดี
แต่ตอนนี้ตาตุนหมานแล้วตอนนี้สบายใจแล้วตอนนี้นะครับ
ให้ เออให้โชคให้มัน
ครับผมครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะตาตุนเนาะ
เออเออ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มา สวัสดีครับ
พี่น้องครับก็ได้ย้ายอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้เมื่อกี้โล่งนะครับเมื่อกี้โล่งๆเลยนะครับคนไม่มีนะครับ อ่าพอ ตื่นขึ้นมาครับผมก็เผลอนอนหลับครับพี่น้องนะ ครับพอมาอีกทีก็ได้ยินทั้งรถไถนะครับคนทั้งมา จุดไฟครับอ้าว ครับ นี่คนมานาอีกตรงนี้อีกนะครับโอ้ นี่นะครับลงนาไทม์ เขาเป็นแบบนี้ครับ อ้าวไม่เป็นไรครับนี่ผมใส่ต้นนี้นะครับนี่นก ครับเงียบเลยครับเพราะว่า รถไถทั้งจุดไฟนะครับจบเลยครับจุดไฟนี่ย้ายเลย นะครับ นกไม่มาแน่ๆละนะครับถ้าจุดไฟอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตย้ายครับไม่รู้ว่าจะย้ายไปตรงไหนนะครับทีนี้ หมดสถานที่ย้ายแล้ว <laughs> ครับก็ได้เวลานกลงแล้วนะครับวันนี้กลับเร็วนะพัดเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ไม่นั่นแล้ว นะครับผมโอ้เหนียวนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ อ่าแต้มไม่ค่อยมีเลยครับวันนี้ สรุปมีแค่ อ่า สองแต้มวันนี้ เซนเมตรนะของเซนเมตรหนึ่งแต้มแล้วก็ของตะตุ่นหนึ่งแต้มเท่านั้นนก นะครับ
ครับนอกนั้นก็บ่ได้
นอกนั้นไม่ได้เลยครับวันนี้นกน่าจะประมาณเกือบเกือบสามสิบกว่าตัว นะ วันนี้แหละนะครับคิดดูว่านกต่อคือนี่แหละคือประเด็นมันคือนกนกต่อมันเยอะเกิน
แม่นอยู่ครับ
อ่ามันทำให้นกป่านั้นตกใจครับนะ นี่ขนาดว่าเรามาฝั่งนี้แล้วเนาะเซนเมตรเนาะยังมาเจอครับนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่นกต่อนะครับโอ้
นี่
นะ
ผมหูเมียขึ้นมา นกนกผมอัดกันกับนก เรื่องตัวนี้โอ้
<laughs>
ย
ครับผมนั่นแหละคือ แต่ก็มีคนได้ก็คือแต่ว่าไม่ใช่นกเขาก็มี อ่า นาเบ้นะครับได้อ่า
นกเขาไฟ
นกเขาไฟ แล้วก็พ่อตทน้อยได้นกเอี้ยง <laughs> นะครับของผมนี่เจ้าสองนี่เมื่อเช้านี่เสียดายอยู่นะเพราะว่ามันมันติดนกเขาไฟเสียเวลาเนาะ
แม่นอยู่ครับ บักสองก็ได้ตัวขันอ่างกู้อ่างเหียอ่างกันนี่ครับ
เออนั่นแหละคือ ถ้ามันไม่ติดเขาไฟนี่ อาจจะมีสิทธิ์เมื่อเช้านี่เพราะว่าที่เห็นใช่ไหมครับที่ที่มันเด้งออกนะนั่นแหละคือนกเขามันเข้าแล้วมันเด้งออก ดูเลยว่านกนกอะไรติดแน่ๆอ่านะครับ
ตรงนี้มาแก้มือแถวมั้งนี่
นั่นแหละผมไปเสียเวลาตรงนั้นนะครับ ตั้ง หลายชั่วโมงนะครับ มันติดตั้งแต่ตรงไหนไม่ทราบนะครับนะ
สะบัวนี่ต้องมาแก้มือสะบัวนี่
ก็ อ่า เดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับเอาละครับผมก็ประมาณนี้ครับก็เช่นกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องไว้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้ขอสวนกวางไปก่อนครับเช่นไม่ได้บสวัสดีครับ แล้วก็เซียนใหญ่ครับผมวันนี้ เอ่อนอนเพิ่งตื่นนะครับอ้าวโอเคนะครับกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้